นั้นเลยนะมัน
สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
เปื่อยละ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดทุกคน <coughs> วันนี้ก็มามาหน้าบึงเนี่ยมาหน้าสาวๆ
ทบแม่ คลิปทาง
มากินข้าวมากินข้าว
ไม่รู้ว่าเป็นอะไรแบกัน
มากินข้าวหน้าบึงพี่น้อง
วันนี้เขามาสนจากการแบ
มาอันนั้น มาคุยมันต้น ตอนนี้กันอากาศกะแบบลมแห้งอีหลีซื้ออัน ซื้อของกินมากิน
ต้นน่ะนะจ๊ะ
ซื้อมีมาตำพี่น้อง
ขึ้นเริ่มต้นนะ
กะแล้วก็ตีนไก่ อันนั้น
เราได้อยู่ประมาณสี่สามชอบ
เอาหน่อไม้ถงมาตำเสิร์นนั้นพร้อมตำเสิร์นตีนไก่พร้อมประพัดเพิ่นมาเพิ่นมาแต่หึงนะ
สามที่ชอบ สวัสดี สวัสดีพี่กอง
สบายดี ดังไพ่ดังไพ่อันต้มโลมีนะก่อน
ต้นมา
ต้มมาม่ามีมี่
ตีนตีนลองคือตีน
บีมี่บีมี่
ไวไว
ช่วงเขาจะเก่งยังเลยสะ
ไวไว
ไม่ไหว พัดเจอกับไพ่
ไวไวอุ้ยฉัน
ล้างล้างหน่อไม้แล้วก็ฮะ
ล้างแล้วก็ผ่าน
ผ่านเนาะอืมผ่านก่อนหมดนี่บ่
ตำมดนั่นบ่
ครึ่งหนึงครึ่งหนึงเนาะ
ตำมดผัดมัน
อันก็หลายพอแห้งละ
มันบ่แซ่บได้เออ
หอยน่ะ ต้มแล้วเฮาจังมาก้อยเนาะ
อืม
คือมันอยู่ตึกเหงามัน
ลองชิมมึงนะเจ้าค่ะ
มันเป็นอันนั้นด้วยจ้ะ
มันละแซ่บบ่
แซ่บอยู่เนาะ
แซ่บนัวนัว
บอตอนท่านยังมีต้มมันกะน้ำมันยังมีดีออด้วยจ้ะ
มันเป็นเรื่องมันส้มบ่เรื่องมันนี่ส้ม
ส้มกับเป็นแบบอยู่กับผม
ลูกสานิมห้องแล้ว
ได้อยู่
มัน
แอะ
ได้อยู่
ก็ขมมาแล้วหน่อไม้
อันดัง
หน่อไม้ผงหน่อไม้ลาย
นี่นะมาคิดนะจ้า
บ่มีมาคิดเด้อ
อืม
อ่ะเหลือ
นี่ก็ตานี่ก็ชี้เมื่อวาน
เก็บพอตะเก้านะเพราะว่าเบียร์มา
พักกระเทศมันมีมีได้ค่ะจะไม่เอามาบ่
ค่อยเว้าค่อยว่ามันมีนะ
คือหมกระเทพมีอยู่ดอนแจ้ง
นี่
เพิ่มนิ่มเพิ่มค่าล้างก่อนล้างเลย
เป็นอะไร ถ้าบางๆเด้อมันจะจืดไว
ทำนี้ได้ปะ ทำนี้ได้ปะ
หึ
ได้ปะทำนี้
โอ้ยหนานะนะ
ตัวฟอร์ม
หนาบ่
อืมตำได้นะซอย เอานี่พอตำนะก็ซอยเอาเนาะ
ดึงเอา ดึงเอาในมัน
ที่ว่ามันใหญ่ใช่ป่ะ
ทำนี่
อันนั้นป่ะ
ดึงเอาก็ได้ทำมากเลย
เคยเคยตำนะสาวว่าตำตาสาดำ
อันนี้ประดามักตำให้กิน
หน่อไม้สดเด้อแซ่บ
แซ่บอันเขาเบิ่งอันเขาก็เห็นอันที่เพิ่นเจ้านะค่ะแม่นสดดอกมันเป็นตาแซ่บ
ฮะ มันเป็นแต่แซ่บ
อืมหน่อไม้อันอันเด้แบบมันยังแน่นอยู่นะ
มาแต่สวรรค์ก็ได้ได้
ยังไม่อยู่มาแต่สวัสดิ์
เลยหน่อไม้ตรงมากิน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 
ให้มันจืด
ตำมันรู้ไหมล่ะ
ต้องเอาไปตำ
เพิ่งทั้งหมด
อันนี้ต้มตำนะพี่น้องนะไม่ได้ต้มแกงนะ
แบบบ่แบบท้องมันเป็นมือ
ไปไปไป
กินกินตำไม่รู้ไหมเลย
พ่อจะกินแกงหน่อไม้นี่นี่
เบียร์
มีพ่อเยอะนะกันตำเรามาก
ได้หมดเฮาได้หมด
ไป
มาเกินนะพี่อาม่าบ่มาเกินนะ
อืม
อ่ามาเกินแล้วครับ
สำคัญมีเอาทำ
เคยดูให้
บีได้เอา
ชื่อหอยน้ำเลย
น่ามักหอยวะหอยเลยทั้งหมด
มือก้อยมือแรก
อืมมาเฮ็ดไปเหลือต่ออีกบัดนี้
ผักอันนั้น มีเด็ด
ล้างฮะ
ผักอันนั้นมีเด็ดปะเนาะ
ให้เรากินแล้วอะ
มีเด็ดบ่ อืม
ให้เรากิน
จะตำ
เอาอันนี้เขาจะตำคือตีนไก่
ค่อยไม่ได้กินตำตีนไก่แต่หึงละ
อื้อหือมันหนาวแล้วเนาะ
ถึงคือเดียวตั้งแต่
มาแต่ชิเลอร์จิโร่นนะ มาเถงไปเพิ่นนะ
มาได้ที
มาถึง
ไปหาควาย
เออ ไปหาควายค้ำเนาะเดี๋ยวค้ำๆนั่นยังเขาไปหาควายทุกคนเลย
มาแม่
กินพัก
มาเด้อมาเด้อกินผัก ลงเว้าละ
รถ
มาได้กินส้ม
มากินตำก็ยังไปเอ๊ะหาควายบอมากินตำมี่ก็ยังไป
ที่ขำทำเลย
เนาะเอาได้
อันนี้ <laughs> พฤติกรรม
นึกในใจ
เพิ่ม
คำค่อยแล้วเดินมา
ในใจมาว่าได้
เพิ่มมาก็สน
เอิ้นเธอรถได้คอยเลยเห็นเขาแนมแบบเห็นเขาแนมอยู่แบบนี้นะอุดพี่ได้คือไว้เยอะว้าว
เด็ดเป็นท่อนเป็นท่อน แบบจะกินตำแบบอันนี้เอาพี่น้อง
ฮะเดี๋ยวเป็นท่อน
ตำโลดเอาก็เด็ดด้วยแบบนี้เลย
จำเชื่อหอยนะ
คอยไม่
ตำป่าซะซะ
ภาษาแต่ละแทบเนาะ
เดี๋ยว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 
ตำป่าเนาะเฮ็ดนี่เนาะเป็นบ่ตำป่า
ฮะ
ซื้อน้ำโนนาจากสองสามหน่วย
ตำตีนไก่ล่ะ
ตำตีนไก่ซะตีนไก่
นั่งนั่งนั่งเด็ดพักกระพิงแดดไปนำมันหนาวพี่น้อง
ตำตีน อากาศหนาวอืม
อืม อีเบ้เองเต็กเลยพะเพิ่นนางพิงพิงแดดอยู่หลุมมันแต่หึงล่ะ
อยู่ แบบคันอยู่อันเฮิรนนะมันหนาวแห้งมาให้มาหน้าแล้วก็พิงแดดแบบนี้แน่แค่แน่
เห็นนาง
หน่อยเดียว
อากาศพิลึก
คืนนี้ห้าองศาป้าโตะ
จังโมงห้าองศานะ
มีฮอดที่ห้า
ฮอด
ฮอด
องศานะ
ใน
พันห้า
ฮอดได้
ตู้เย็น
องศานะจัง
ตู้เย็นน่ะมีฮอตองศา
พาเบิ่งเด้อ
เออ
ตู้เย็นยังเจ็ดองศานึง
พาเด้อ พาเด้อพาเบิ่งเด้อ
มันก็ติลบแล้ววะ
ถ้ามันอยู่อันอันนั้นพร้อมเกาหลีบอกแมันบอก
โยโน
เออ
อืมถ้าทำนั้นล่ะ
สิเลอฮอตห้าองศา
ห้าหกองศาละนี่ห้าองศา
สิบห้า
สิบ
สิบ
สิบห้
ห้า
ห้าเออ
า
เออ
สิบห้าองศา
สิบห้ายังเจอ
สิบห้าองศา
เออหยุดดิ
ห้ายังเจออยู่เนาะอันนี้ห้าเด้อ
ห้าองศาตกใจเบิด
เอามาล้างพี่น้องมันล้างล้างผักล้างแบบล้างให้มันสะอาดเพราะว่ามันมันมีแง่ลายนี่ไงกระตุกจ้ะหมออันนี้น่ะ ตอนนั้นน่ะ ล่าสุด ตอนก็เห็นแน่ยังจะดีอยู่ มาเบิ่งวันนี้เถอะ <laughs> บูมเมื่อละอืมน้ำก็เท่านี้บอสเนี่ยน้ำจะไปประหยัด ประหยัดไม่ได้ล้างผัก ลม
ถุงหนึ่ง
ตรงนึงจะตีน
ตัวนึงจิกตีน
สามสิบ
ถุงสามสิบโอ้โห
ตัวนึง
ว่าดอ
ถุงหนึ่งสามสิบพันพวก
คอยบีเซอร์
ฮะ
อีลีนะ
อะไรล่ะ
ถุงน้อยๆนี่นะ
เจ้ากระไรตีนหนึ่งสามพัน
ตีนสาม
อืม
มีสิบตีนสามสิบ
อืม
ตีตีนกับสามสิบ
เก้าสิบพันอันสามถุงนี่
เป็นไม่ฮอดยังฮอดสองร้อยเนาะ
พวกแกนะ
เลี้ยงก็แม่ทำไม
แม่
หืม
เลี้ยงก็แม่เจ้า
เอาเงินมาซื้อเลย
ดีกว่าได้ไปหาซื้ออะไรกินดินนั่นแหละ
อันเถอะ
ชอบมันล่ะ
จิเลอร์ผู้ซื้อ
ไม่ได้ซื้อ
ค่อยเห็น
ไม่ได้ซื้อนะพันเนาะ
นี่เธอ
เขาซื้อกินเนาะ
เขากินนะเขา
อื้อหือตรงนั้น
อืม
เขากินนะเขาได้
เปื่อยกับแม่นบ่แกง
อัน
นี่
ได้ข้าวอ่ะ
ตีนมีแต่ตีนใหญ่ๆทั้งหมด ตีนใหญ่ๆทั้งหมดโลด
ตีนตีนไก่ได้ใช่ไหม
จังพอยังสามพันนะเนาะ
ยังเขาทุบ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 ก่อน
เอาเอามาเอามาผ่าทุบมันก็แตะล่ะ
เอาทุบให้มันแตก
กระดูก
อืม
พักเอานะ
เขาไม่ได้ไม่ได้ทุบได้
ตัดแบ่งครึ่ง
ทุกวันนี้ว่ากระดูกแตกยังพักเลย
อันคืออีพอ คืออีพอจะทุบ
เพื่อทุบนะ
อีพอทุบทุบทุบ
พอแล้วผมมีแค่แล้ว
ทุบมันกระมุนล่ะ
นั่นล่ะ
อันตีนไก่นี่พันมันป้อเอาได้จ้ะ
อืม
อืม
มันนี่คือตีนไก่ลาดตีนไก่ลาดพันมันเป็นแบบว่าอันแบบมันยำหยาบ
หิวหิวกระดูกหิว
แข็ง
พันเด้มันแข็ง อันนี้พันมันอ่อนๆ
นี่แล้วมันเลิกออกมาเลย
อืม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 
กินครับ
ไข่พันตัวมันนักตัวมันนั่นนอนเฉพาะไข่มันใหญ่นักตัวมันลาย
หืมปิวละ
อืมครับเข้า
ตกถือปะตองมาเป็นหยัง
ปิวปิว
เหม็นเลย
อืม
อยู่คืออาจจะซอกได้
ได้อยู่ประมาณสามสิบตีนไหม
ลายแฮะ
ผมว่าดอกอ้วอ้วเลย
สามสิบตีนเก้าสิบพัน
โอ้ยมันมันน้อยแบน่ะ
ทั้งหมด
อยากเลย
สามพันเก้า
กว่าห้าเมลมันเวลาจะเนื้อนะแบน่ะ
หกแสนกีบ นี่เลยจู
อย่าเพื่อโชดไม่ยากนะ ขนาดจะยัดใส่ปากไอ้กินแล้วนะมันเฮาวีอันนั้นนะมีจะแวงหามันเจ้าไว้โทษ
เยอะ
เอาตักตักเอาต้นอันนี้ไปเลยต้มใหม่บ่ต้มตีนไก่กับเอาน้ำใหม่บ่
น้ำไม่ล่ะ
ไม่เอา
เอาไปล้างอีกเทื่อนึงอันนี้ก็ฮ้อนฮ้อนฮ้อนกดเลย
อยู่มอ
โอ้ลืมกินเลยนะ
เม็ดละอีนานนั่นน่ะลามโชว์มันโลดกินข้าวแม่ลามโชว์แม่น
จิ้มน้อยนะครับ
ซ้ำปะซ้ำเนื้อก็ซ้ำปลาละอีนายนะ
ตบก่อน
มันเงินโชด
มันเป็นเรื่องชีวิตกฎหมาย
ก็เต็มถ้วยเลย
ผมบ่ประมาณเขาอันนั้นแล้ว เขาไปหาแล้ว
ปั่นก็ปั่น
แน่นะจ๊ะ
เบิ่งเบิ่งนี่ไง
กระทืบกระทืบกระทืบแอมดินเพื่อนนั่นนะล่ะ
คอยกินมาแล้ว
มาต้มทุกคนเอ้ย
กินแบ
น้ำเลือดนิดนึง
โอ้ยข้อนี้นะว่าจะดีเอาเมื่อก้อนเมื่อแรงเนาะยัน
ต้มตรีน
ไปแมลงเนาะ
นี้เนี่ยกิน
เย่อันนั้นเชื่อบ่หอยนะ
บักที่ไหน
เสียดาย
คอยกินกระคักเนี่ยแม่เนาแล้วนี่ย่างบ่ย่างเนาะ
พอดีเลย
เงียบต้มเจออันนั้นนะ
ควันอีหลี
นี่เดี๋ยวนะเอ้ย
เรือ
เรียบร้อย
มกมก
จักเลย
เชื่อมกินแซ่บค่ะ
ชื่ออะไรจ๊ะ
เวลาเขาตัดเรือมันแล้วผมว่าควายเหยียบมัน
ดับเพื่อนจ้ะแก้เพื่อนนะ
อืมคือมันโน่
เออมื้อแรงก็
แก้เพื่อนนะ
มื้อแรง
คือมันโน่
อันนั้นนะ
ก็จะไปคุดมัน
เออมันโน่
อ่า
โอ้โหชิดาเนี่ยนี่
เสือรสดีเหรอมันโน
ปักกันจอกันนะ
อันจ่อ
เอามาสองอันผมมันซักมักจะได้
เขากินกับอันตำนั่นแหละวะนะ
กดบล็อกบล็อกละ
อย่าบอกว่าไอ้ดีเกินไป เอา
เพียงแต่ควันดิ
เราบอก
มา พอดีมันชุกแล้วทุกคนเอ้ยอันนี้เฮากะมาปรุงแล้ววันนี้นะ
ไม่ได้กินเอา
มาปง
มาปรุงมาปรุงมันร้อนมากเลยหนาวโลมีเต้าโลมีเต้า
พักน้ำพักน้ำ
เฮ้ยพนำเมื่อละ
แป๊บเดียวนึงช่วยคักเนาะ
เป็นแล้ว
น้ำจากน้ำมาเยอะๆน้ำทะเลอะ
น้ำซี่
น้ำทะเล
ไม่ไม่ใช่โกนะ
ลูกมา
ยังเราก็ได้กิน
เอามานี่มาแก้ได้มีนะ
อือหือ
แง่แง่อะไรแกที่ตรง
อืม
ของมีอะไรโลดน้ำหลังลำมือบอกลำมือกินมันโย่เอาอีมีข้าวกิน
เป็นทุกข์ เป็นทุกข์
จะเพิ่มมาข้าวคืนเนี่ยเขามี
มาคัด
ตอกมือแล้วเขาน้อยอะไร
อยู่อยู่แล้วกะ
ป้อน้อยนี่นะ
แต่ไม่มีข้าวกิน
อื้อหือขับเต็มสองทิปยังเฮินเลย
ขนาด ขนาดไม่กินข้าวมาเขาจากมือเลยนะ
สี่ถ้วยสอบบ่เพิ่นกัน
หาโทยมาเมื่อแรงนะ
แบบเขาปั้นเสา
ห้าถ้วย
จื้อไว้
เอง
มื้อแรงนะ
จื้อไว้นะจื้อไว้อะตัว
มื้อแรงห้าถ้วยน่ะเช้านี้ถ้วย
มาเลย
มาแล้วมามาเมื่อแรกแล้วมากินมื้อเช้า
แรกนะสองเสานะแรกไม่ค่อยกินข้าว
บ่ เขาไปปั้นเช้าเช้านี้
อันนี้เด้อค่ะ
นี่คือปันไป
มันจะจกเข้าเขาเขา
ไม่เจอบ่
อ่า
ฮะอันอันนี้นะแก้ไว้ไว้ตาม
จกข้าวเพื่อกับเจ้านำเมื่อคืนนี้
ตามหลัง
หนังเนี่ย
คืนนี้มาสามถ้วยครึ่งคืนนี้
ตอบ
พ่อมาตามโทษนะ
เบื้องหลังเบื้องหลังมาพัด
ที่เลย กูก็เดินนี่นะ
คือนี่ของ
มีอยู่ดิ
บุกลายนึง
นี่นะ
ยังกองอยู่
อันตัวนะ
กูกองยังเอาไปเห็นเลยเห็นไปเลยลอง
จงกันนะ นะเอาจงนี้บ่
พระเราไปดูเด้อเด้อ
ก้อยหอยบ่
มอไปไปเมื่อจับไปเมื่อต่อกินเพื่อกระดีข้าวก้อยเพื่อ
กินทลา
โอ้โหแล้วมีข้าวข้าวติ๊บค่อยมาเต็มเลย
เฮ้ย
นี่เต็ม
เห็นปะ
ติ๊บจุนเจ้าอีก
ก้อยกับก้อยเหรอยัดต่ำแล้วนี่ยัดนี่นี่ท่านนะ
เห็นไหม
เพื่อทาจะไปหา
เดี๋ยวเขาต้มห่ออีกก็แห้ง
เอาไปก่อนมะนาว
เดี๋ยวก้อนมือแรงคนแหละดินได้ละ
ก็เห็นคลิปหนึงนะคือแทะไม้แล้วก็ตัดนะ
อืมตัวโคตรทวงเฮงหน่อย
แค่นี้แหละภาษาเอ้ยแทะไม้แล้วก็
มาแล้วก็ปุ๊กแค่ไปแล้วก็ปุ๊กปุ๊กว่ามื้อนี้เอามาเฮ็ดอะนะ
นี่คือเช่นอันเก่าก่อนที่มันเจ็บ
มาเดียวนึง
เรามาตำ
อาจ้า
ตำตีนไก่
เฮียนไปเลย
เอาซาวเอาหลายๆรสเพราะว่า
เดี๋ยวเลยบ่ค้างนะ
วัตถุดิบเฮาหลายนะทุกคนเอ้ยหลายอย่างผสมเดียว
ชุกมาแล้วได้ ชุกมาแล้ว
ทั้งผักทั้งพี่เลยหน่อไม้
เดี๋ยวนะถึงแล้วนะ
วัตถุดิบในชุกมาแล้ว
อืม
อืมที่ใส่เป็นวัตถุชุก
ยังมาม่า
ยังแต่ยังแต่ตำอันนะเส้นเฮาตำเส้นได้โละเส้น
มาเพิ่ม ไปกินก่อนเด้ออันนี้มันจะได้ชิม
เดี๋ยวนะ
ว่าผิดว่าพลาด
แล้วไปกินได้ที่ได้
เราถูกใจ
อืม
ไป
อะเดี๋ยวหมออันนี้นะสาว สุกผม
เอา ไปไป
นะสาวจะมาเด้อเลยจะมาน้ำต้มคอยกันซื้ออันนี้เลย
เนี่ยมาตัวนี้มากูปุ้ง
พอแล้วนี้กินไม่ได้แล้ว
พี่ได้
เออ
เอ้ยยังอยู่
เออ
โอ้พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ยังอยู่
เม็ดละเทศที่สามโห
ยังอยู่ด้วยหนึ่ง
เดี๋ยวมอต้มไก่พี่
ยองยองยอง
นี่เป็นภูเดียวนะ
เฮ้ยมามอนี่โลพี่
ภูกับภูใหญ่เลย
เออ
ว่ากระเทียมภูมันใหญ่ๆนึง
โอ้ย
มีคน
สี่สิบไปกันแล้ว
สอง
สอง
ตั้งแม่นโพด
สาม
สาม
สี่
จะมาต้มยำพี่ภาษาเบานั่น
มันมีสองหม้อ
คนได้ประมาณพันโลวะ
ล้างมือลูก
ถ่ายนะครับ
เลิศแล้วแปดร้อยบุญ
มันได้น้ำไปใช่
ถ่ายถ่ายนะคะนี่ถ่ายเอาเลนฮานถ่ายเถิด
เจ็บมือ
เราจะฟาดที่มันงอละ
งงอยู่ว้าวกะ
เราเจ็บมือ
เนี่ยขอกระปีเดียว
เราเรื่อยๆดอกไม่ถูก
เดี๋ยว
โอ้ยน้องเนี่ย
นี่นี่คนเจ็บคนเจ็บดีคือเดียวได้
มันก็เป็นได้
โอ้มากิบตู้เพิ่มว่าชุนิยาบ่มันนี่บาด
ไม่ใช่กินพวกกัน
บอกเลยว่า
ป้าบ่ชุนิยา
เชียนปักปะกินแล้วก็
เส้นปักอะ
โอเคนะถูกนะ กินไปเลยให้ให้เออ
มีขาวนี่เอามากินกับตำนี่นะ
อ๋อ
กินกับ
แซ่บได้
โอ้เธอเธอมีเหลืองไหมน่ะ
บอนะ
กินกับ
อ๋อ
มีเหลืองนะตำเจอตีนไก่
เธอมีเหลืองไหมนะ
นี่เด้อ
อืม
กูเห็นในถุงมันจ้ะ
ยกโคน
หึ
โอ้แกแล้วบอก
เรียกไปล้างเอาเด้อล้างเพื่อล้างมันเด้อ
แกะไปทำแนวอ้อแล้วคลิปอ้อจังค่ะ
แล้วมันนี่
โคกแตะ
ไม่พืชชนิดนี้เรามาจากแอฟริกาใต้
มา มาโละเส้นน้ำมัน
จะเจอด้วย
ภาษาน้ำมันกินมี่อันนี้เส้นหมี่กับเส้นข้าวปุ้น
กินวัดนี่มีคนเดินปลาอ้อไป
แม่นบอกทีมงานค่อยนะผู้คนบอกมากินเส้นนะ
มีงานเสียเส้นละนี่นะ
เสียเส้น เสียล่ะก็เลยหาเส้นมาเซอร์
เส้น
เส้นเฮมาละ
ตีเส้นเราเดี๋ยว
เส้นกินมาแล้ว
เซอร์อันนะ เซอร์กระเทียมนะ
ตีเส้นโหลด
กระเทียมอันกระเทียมเจียว
มีคนตีเส้นเหรอ
แอมอย่าบีบลูกว่าบีบมาละแอม
มันก็มุนแล้วอะมันก็มีเป็นเส้นแล้วอะ
อย่าต่ำนะ
หมุนหมุนมาแล้วได้
อืมมันก็ได้ช่วยไปนะ
อืม
ขลุ่น
สี่หกแปดสิบโอ้พอดีเด้อไม้นี่เด้อนี่นี่พอดีทุกคนเลย
อืมมันมีอืดกันบ่ซะ
อื้อไม่มีน้ำ
ที่อืดมีอันนี้นะ
มีอันนี้
ตามเชื่อตีนแล้วบ่เนี่ยหรือว่ากินกับเอา
หอม กินกับนี่จะไม่กินกับ
โอ้ยชิมมันจะคำไปชิมคำหนึ่งเมื่อการันตีว่าสองคำเมื่ออันเนี้ย
เอามาเอาเชื่อแม่มีนะ มีตามเส้นตีนนั่นนะ
ว่าจะได้มันอื่นนั่น
นี่นิ่มๆก่อนนี่ไหมจ๊ะ
อืมเดี๋ยวไปกินแล้วลูกเอ้ย
ก่อนเลย สายแฮวมีประโยชน์พอยามจะยำเข้า
เสื้อก็เสื้อก็เสื้อเครื่องมีก็
ทำของเข้าห้องน้ำแล้วเหม็นยาแล้วแม่กินออกมากันเป็นยาสูบ
ได้ไม่สูบได้
นี่เอาเสื้อเครื่องปรุงนะ
อืม
มันผู้ชายไม่ถูกยาตัวจริงตัวจริง มันมัน
ว้าทอเครื่องเครื่องนี้มัดบอกนี่นะ
มันมัน
เสื้อเครื่องมัน มันจังแซ่บกันแล้วแต่ผู้มักนะผู้มักกับเขาก็มีเสื้อเครื่องมี
อืม
แต่เขามักเนาะค่ะ
อืมมักก็มักแต่ค่อยไม่เคยเจอแล้ว
จะไม่เคยเสื้อเสื้อใช่ปะ
อืมไม่เคยตำเลยเลยไม่เคย
มักอยู่อยากวะ
แต่ค่อยค่อยตำมีนะค่อยเสื้ออะ
อ่า
มักอยู่อยากอยู่เชื่อ
พอแล้วนี้พอแล้วพอแล้วปรุงแล้ว
นี่ก็ซื้อมักเออ
ไปพักก่อนไปพักก่อน
แต่ผัดมักบอกเออไม่ใช่บอกไม่ใช่
พอแล้วบ้างอะ
ค่อยรู้วะ
มักละ
เอาอีกแล้วก็
ไม่ไหว
นี่ก็ได้
เยอะ
ไม่เคยใช้ผัดมักได้
มอ
ปูนเสือแอมไปเล่นไปเลยนะตามกินฮะโลดก็เลยตามกินมานะ
คนดังเลย
อืมมาเด่นนี่กันนั้นนี่เนาะก็คือแบบสดๆนะสาว
ใหม่
อะไรก็ดี
หอดตอนมีถุงละพันเด้คอยซื้อ
ตุ่มปะเพิ่มจีพันนะฮะ
อ้าวเชื่อมดผมเนาะ
นี่พันนะ
พอตีทั้งมือล่ะ
สูคือจักอันนั้นมีอันจกขี้ตมอยู่
อืมฮึ
ก็ผมจบมาทุกอย่าง
น้ำลายแตกเจ็กกวักล่ะ
นี่คือจีพืชนี่คือจีพืช
โอ้โหมันเลี้ยวมาทางหลังเถอะ
แม้แต่หูกับปูวัด
ยุ่งยับยุ่งยับอยู่
คำเดียวได้คำเดียว
จงทุกอย่างวัดแม้แต่หูกับปูเนาะ
เลยเลย
เจ้าน่ะขี้ลาย
จนกินแล้วเอากินเลย
เนาะขี้ลายล้างแล้วบ่มือนะล้างละอยู่ใกล้นะอยู่นี่เนาะอยู่คน
ๆอืม
ตามที่เลิก
เป็นอะไรชิมมึงแล้วบ่พอดีบ่
มีความน้ำตาล
ทางนี้ทางนี้น้ำลายแตะอะไร
มีความน้ำตาล
แต่ละ
อ่ะเอา
เลือกแล้วเด้อไม่ทู่เด้อไปจะได้ไปได้เลือกเอา
ยังจะประแดะน้ำอันนั้นน่ะยังเอาตื้มน้ำมาบ่
พอแล้วลูกพอแล้ว
เอานี่
พอแล้ว
อันนี้เห็นไหมเลยอันนี้นะ
เอามาพี่น้ำนี่
มาตามที่เลิกจ้ะ
แต่แอมเอาก็ลูก
เอามาเอามา
ตำเชื่อๆจ้ะ
แจกเด้อแจกไม่ทู่เด้อ
เอาเอาแม่แม่นบ่เย็นน้ำนี่อ้อเย็นน้ำนี่อ้อแล้วก็เอาสตีนนั้นลงนี่นะ
น้ำเมาบ่
นะน้ำเชื่อห้านน้ำนะเชื่อโถ้ยนี่
เอาเด้อเอาซิมใช่ด้วยน้ำมีนี่นะ
พี่พี่ล้างพี่ล้างก่อนล้างก่อน
เอาที่เธอสบายใจ
ได้
สมองนั้นเลยป่ะอืม
อืม
เบิ้งแอม
อืมควักต่ำเจอเลยบาทนี้ใช่มอเลยบอก
เจ้าเอาเลยครับ
บ่เอาหน่อไม้ดิเนี่ย
พอโทษ
มีเดี๋ยวมา
หยุดหยุดเอาตัวนี้ลงก็ตีแหละ
กูกูกูวะ
บ่บ่
มันจัง
คุกเนี้ย
อืมต่ำพมโมหลดเมส
เออต่ำพบมอโลดต่ำมันนี่แหละแสบนะ
ได้ละ ได้ละ นี่เลยถือไม่ได้เลยเอาเด้อ
รู้ไหมพี่อยากกินเลยรู้ไหม
เชื่อหมดนะบอกพอแล้ว
ฮะ
เลยเมสรู้ไหม
เวทมาเมื่อเฉพาะ
เยอะโอเอ็ม
โมได้ผู้เฒ่าสรู้ไหม
ก็ขนมไหม
แกงหน่อไม้อะนะชื่อกระดอ
แซ่บมันมาแกงหน่อไม้
มันต่ำหรือไหมหรือไหม
ตำตำหม้อเนาะ
ตำอยู่ในหม้อเลย
ตำหม้อตำอยู่ในหม้อนิ่ม
ฮะลงบ่
ลงเลย
โอ้มันต้องอันนั้นแต่แท้รส
ต้องล้นบ่
แม่เราก็ไม่อยากกินผักอีก
แม่ก็ไม่อยากกินผัก
จังได้มันจังได้
คาโลนคาโลนถือมันเสือให้
เอาอ่อน
บ่ได้กินบ่ดักกินผักกะ
คือเก่าเลย
เราก็หล่อซะด้วยดิ
เอาออกไป
เออตำแซลมอนนี่ได้บ่
โอ๊ยตำจะหม้อนี่ตำจะหม้อนี่อยู่
คนเห็นเจ็บมือ
ว้าวต้องน้ำสดตัวนี้ว่ะ
กำลังตำสโมนั้น
อืม
กำลังตำเชิญ
ลุ้นคักลุ้นแหน่ทุกคนเอ้ย
กระปุก นั้น
เฮละมีเฮละ
กระจายมันกระจายใช่แล้ว
อื้อหือ
ไอ้พ่อจะเป็นหัวเนี่ย
โนดโนดโนด
นอนนอนนอน
อืม
หึเออ
ไม่อืมเจ้าไปกอดมา
ไปดึงมือแม่
เบิ่งเดี๋ยวเราจะเป็น
อ่าแล้วแล้ววันนี้
กำลังใช้สมาธิ
หนูทดลองเอง
อะไรจะไปดีจะไปดีจะไป
ในการ
อ้าวเรียบร้อย
ดี อามันจะไปดีจะไปดีจะไปดี
อ่าเบิ่งชิม ชิมตีนไก่เราชิมกะ
มันมีไม่เฮาเนอะมันมันมีจาก
อาวิดีจะไปดี
มีเพชรมีส้ม
รสชาติ
จะไปดีจะไปดี
หืม ผู้ชมบอก
อืม
ใช่ปะ
ชิมมึงดู
ได้ปะพ่อได้ปะ
อืม
เลิก
อืม
ใช่ป่ะ
อันนี้ว่ามีชมอยู่
กินยังไปเย่เลย
ส้มบ่น้ำมันมาเพราะเชื่อมจีนมันก็มันนี่
แซ่บแล้ว
นะชิดาเนี่ยโอ้
อืม
บ่เยอะจะทิ่มละ
คักอะไรตำนี่นะ
ไปมา
อืมที่พอจะกินพอกิน
เลย
อ๋อ
ก็บางกองอินวะ
อืม
อ๋อโถ่
อื้อหือ
อะไรกระตุกนึงก็ได้
จะเราคันจะได้น้ำมันจ้อยๆ
อืม
โอ้น้ำมันชดแล้วนะจำสิชด
อ้อบ่นะ
หมดละยังมีอ้อมีอ้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหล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 
เอาพอละพอละพอละ
เกิบจะซะเกิบเกิบมาเท่านี้
ว่าแล้ว
โอ้
ถอดเกิบมา
ลูกเป่า
เป็นได้แซ่บอยู่เนาะ
อืม
ลองดู
อืมรายการ
ขอชิมมันก่อนเด้อ
อืม
ตั้งแต่เฮ็ดแล้วไปทางไหนชิมชิมมันก่อน
แม่นบ่แม่นบ่
อืม
อืม
น่าอิ่มแล้วนะบ่หรอกอะ
อืม
แล้วแล้วของกิน
อ่าเท่าไหร่ละ
เกิบเลยเอาเกิบเลย
เนาะกะ
มาไว้
กินนี่กิน
พร้อมกินพร้อมเสิร์ฟ
เออเออมันลงเออมันลง
ชดได้น้ำมันชดไม่ได้น้ำมันนะ
ชุดเลย
เชื่อบ่งบ่งเขาว่าเขาเอามาอยู่
อือหือ
รายการเติบ
ผู้น้ำชุยหญ้าผู้บงนะ
มาชิมอันนี้ก่อนเลย
อ่ะอยู่นี่อีกบ่ชดน้ำมันก่อนจำเหชดไหมสักชดไหม
ลงมือลงมือ
อืมชุดเลย
มา
ชดเอาไว้อ่ะชด
กินให้แซ่บ
อื้อหือ
กินกับเส้นนะ
คอยบดชดเอาน้ำกินตอนพี่ละ
วันนี้มากินข้าวอยู่นากินต่ำ
เรียนเพชร
จะรู้เอาอยู่ตรงนั้นไปก่อน
มาพี่น้องกินข้าวไปนี่
อืม
ข้าวเหรอเออ
กินข้าวกินตัมมี่ กินตัมมี่กิน
อืมอืมเบ็ดเพิ่น
กินข้าวง่ายช่องเบอร์อันนี้เอานะ อันนั้นอันนั้นน่ะโลโลเซนอืม
แซ่บเด้อ
แซ่บกินข้าวกินข้าว เยอะคำ
กินข้าวกับเช่น
กินข้าวกับเส้น
กินข้าวเยอะคำ
กับตีนไก่
แซ่บบ่นิ่ม
อะไร
อร่อย
ฮะ
มีแซ่บแต่อร่อย
ป้อนข้าวบ่เนี่ย
อืม
จะป้อนข้าวบ่นะ
เผ็ดนะเผ็ดนะ
เผ็ดน้อยนึงได้ไหม
เผ็ดหน่อยอืม
อืม
กินข้าวกับบรรยากาศ
เอามาสิไปเลิกเส้นนึงนะ
ยามหนาว
หนาวแห้งอีหลี
มาอยู่นี่
คลิปเนี้ยอหลีเบิ่งซ้าย
อืมอันนี้ว่าดี
พวกนั้นยังว่างวัด
ยังแบบ
เอาเดี๋ยวละ
จับเอาอืม
โอ้โหแบนะเพิ่มมาอีกละ
โอ้ยแบตตัวนี้มีได้นะ
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
อืมไม่ได้
เอามา
ไม่ง่าย แบตตัวนี้ไล่ไปแบตนี้ มันก็เอามากว่ะ ตัวนี้เราโปรแกรมขอได้มั้ย
กินไก่บ่
แซ่บบ่ล่ะ
ยำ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 อยู่แซ่บได้หน่อย
อืมว่าเสียงดังกรอดกรอดกรอดหยำกัน
โอ้โหแซ่บ
อืม
ยอด
น่าเชื่อ
มันหนาวเด้กินข้าว
เกาหนาว
ดู
แอมพ่อนุ่งเสื้อแขนยาวเนี่ยขนาดพ่อนุ่งเสื้อแขนยาวแล้วยังหนาวที่มันแป๊บอยู่นี่เนาะนี่
มันเก่งนี่ไหม
เส้นเส้นมาเขาตายเขาคันเนี่ยเอาอีกแล้ว
ใครกี้กี่แล้วมีน้ำลาง
ค่อยให้ได้อ
แล้วลงเซ่ไปละ
เดี๋ยวลองเจจะมาเจจะบิฮอนดอเซนจังเสียบเพอจังเสียบจังเสียบนี่
แซ่บหมดนะ
แบบมัน
ไปได้
ที่เด็ดไปเด็
เป่าแผลมาลอง
พี่เดชบ่กูทา
น้องเพชรน้องแซ่บ
เดี๋ยวตัวนี้
ฮะ
เอาพี่เดชไปได้
กินใจว่ะ
มีแต่เยอะ
ให้แห้งเยอะ
มันคนอยู่
พี่เดช
กรอบกรอบกรอบ
คมๆเนาะ อยู่คมๆเนาะ
เรื่องต้มไก่คือนาวาวดิที่ชื่อบัวซ่านี่
อืม
น้ำบ่
มีน้ำกินได้ยืดได้ว่าวัด
มีน้ำกิน
อืม
ตายปลง
น้ำมันได้สารน้ำดุกเลย
เมื่อล่ะ
แล้วดอ
มาละ
น้ำใสนี่กะ
อืม
อยู่ให้เพิ่ม
น้ำตักมาสี่นี่กะ
ได้อยู่ไปไปเงียบไปแล้วปะนี่ปะ
แซ่บเข้ากระแดงมาละ
อู้ยเจ๊
ลมพัด
ลืมเขาละ
บิหยุดบิหย่อนเลย
ค่ะเมื่อค่อยเอ็ดกินนะสามสี่ในอันค่อยขึ้นมาแต่อาบน้ำแล้วก็รถมาแกงซื้อ <laughs> แกงมา
เขาเดี๋ยวอิ่มมันก็ลงมาเบิ่งมาพัดจับมันต้น พูดได้หลายถ้าว่าพัดมื้อนี้นะ
ครึ่งชั่วโมงนึง
คงชั่วโมงนะคือเราพอดีมีใบเลย
ไปกินไปแล้วไปมัน
ตัดมาละเอาใบที่
พัดงานไม่ไปง่ายๆพัดเนาะ
เห็นตะเห็นตะกกฮะ
ลองงัดได้ไหม
เห็นตะกกไม่เห็นใบพี่น้อง
เด้อ
ลงเอางัดงัด
หน้าอันนั้นสวนยาต้นมันต้นยา
เอาไม่ต้องพูดมา
เอองัดแล้วเลย
เขาอิ่มมาก็ลงมา
ครับเพราะว่าไม่พูด
โอ้ยฮ้อนท้องเลยกินยาแล้วก็ฮ้อนท้อง
ทางพูดนะทางทางไหน
โหใหญ่เนาะเขาเบิ่งมีเป็นตะโหใหญ่เลยเนี่ยเลยนะ
เพิ่งเด้อขอของัดอัดน้ำ
ครับก่อน
นี่
บีได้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 
ได้เอานี่นะทางนี้
ไม่ได้
หามุมมาไปเลยมัน
จุ่ม
กูไม่ฮะ
บีได้
ทุกแขกก็พัด
กินเลย
นอนไง
เออนะ เอาอันนี้เขาเห็นในห้องเฮ็ดนะ เอาเสียม
ชุ่มเลยมาเย็ดสองคนไปหนึ่งสอง
คิง โดยนะ
นี่ขึ้นโคตร
บีจะเทิร์นเลย
เป็นเฮาคูดก้อนนะคะเลยต้องคูดก้อน
พูดล่ะ บังบังบังนั่นน่ะบังก่อน
มาเด้อเด้อ
ไม่ละไอ้มัน
โอ้ตะเวนนะจะตกดินแล้วนะบาโซบาโซนิยาเพิ่นพูดอันนี้นะได้อยู่บ่เด้สิพันบาโซนิยามื้อนี้สอบสอบละสิบพันได้คือว่าแม่นบ่พัดพัดสอบละสิบพันแม่นบ่สอบสิบพันแม่นบ่ได้อยู่แล้วสอบหนึงเถอะนี่
ไปเลยนะท่าน
บ่บ่โซดิญาหมดมือนะ
พี่เชื่อมีปีวัดมือบ่
จักมือซะ
ต้องชั่วโมงเดียวนึงคุณนี่นะ
เอาที่เลยได้จ้ะ
ฮะ
ที่เลยเด้ไว้สิเลย <laughs> อะดอหมดมือนี่
โอ้ย
พูดได้ชั่วโมงหนึง
มือมากอะสิบเอ็ดโมงละหอด
เห็นบ่
เอ้อขึ้นยากคุดกับบ่ายโมงในชูมาพอดี
อืม
ทางก็ติ
อันรอลืมละลืมบ่จักลืมแล้วแล้วก็อันเป็นต้นเขาก็เก็บเสื้อสอบกะทันได้จะแล้วพี่น้อง
ชอบอยู่แต่พูน แล้วบ่
แต่แต่ว่าจะคำละตะเวนก็จะตกดินละสำหรับคลิปนี้ก็เอาสำนี้แล้วพี่น้องจะพบพอเดี๋ยวพบพอกันคลิปใหม่เด้อสวัสดี
แล้วแต่
แล้วแต่